ติวและเฉลยนะคะ แนวข้อสอบ 100 ข้อนะคะ ภาคขอนะคะ การศึกษาแล้วก็กฎหมายครู โดยครูแอมมี่นะคะ แบ่งเป็นการศึกษา 70 ข้อ แล้วก็กฎหมายครู 30 ข้อ เดี๋ยวเราจะไปไล่ตั้งแต่ข่าวความรอบรู้ เศรษฐกิจสังคม การเมืองโดยรอบๆ มาตรการป้องกันโควิดในสถานศึกษามีอะไรบ้าง พวกคุณคุ้นกันไหมข้อ 1 ตอบ มีน้องมาบอกครูอ่ะ บอกว่าที่ครูติวรอบที่แล้วอ่ะติวตรงมาก ติวตรงมาก ใครว่าตรงพิมพ์ตรง มีคนตอบแล้ว นี่ DMH TTA ใช่ไหม ใช่เหรอ DMH TTA เหรอ ไฟล์ชุดนี้อยู่ที่ไลน์กลุ่ม แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่นักเรียนที่เคยซื้อคอร์สพี่แอมมี่ แน่นอนคุณไม่มีไลน์กลุ่มอยู่แล้ว หรือคุณอยู่คอร์สติวโค้งสุดท้าย อันนั้นจะไม่มี กรุณาทักแอดมิน พิมพ์ว่า 5 กุมภาถ้าเอกสารมีค่ะ ไปพิมพ์ 5 กพที่ Line @SmartPass พี่บอกไว้ในหัวลิงก์นะคะ 6 มาตรการหลักนะคะ เขามีชื่อของเขานะ เดี๋ยวคุณจำไม่ได้ D M H C R C นี่เขาเรียกว่า 6 มาตรการหลักพิมพ์ D M H C R C เขาเรียกว่า 6 มาตรการหลัก ส่วนมาตรการเสริมเนี่ย มาตรการเสริมคือ S S E T C Q S S E T C Q นะคะ 6 มาตรการหลักคือครูให้ท่องเนาะจำได้ไหม เว้น ใครจำได้บ้าง หน้ากากล้างมือวัดไข้ห่างอาดอัดใช่ปะ หน้ากากล้างมือวัดไข้ห่างอาดอัด นี่คือ 6 มาตรการหลัก D M H C R C แต่ 6 มาตรการเสริมคือ S S E T C Q ก็ย่อมาจาก Self Care S Spoon แล้วก็ Eating คือกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็ Track ลงทะเบียนเข้าออก เช็คคือตรวจสอบ แล้วก็ Quarantine คือกักกันตัวเอง ส่วน 7 มาตรการเข้มงวด 7 มาตรการเข้มงวด ใครยังไม่ชัวร์กรุณาไปหาคืนนี้ 7 มาตรการเข้มงวดคือ 1. ประเมิน TSC บวก คือและรายงานผลผ่าน MOE โควิดอย่างต่อเนื่อง 2. Small Bubble คือจัดทำกิจกรรมกลุ่มย่อย ไม่เน้นทำข้ามกลุ่ม เขาเรียก small bubble ก็คือเหมือนกับว่าใส่ bubble อ่ะ กันระหว่างตัว ระหว่างตัวนะคะ แล้วก็อาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและโภชนาการ อนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ทั้งอย่างเช่นที่บอกว่าแอร์เนี่ยก็คือจะต้องปิดแอร์นะคะทุกๆ 2 ชั่วโมง School Isolation คือแผนเผชิญเหตุ แล้วก็ซักซ้อมอย่างเคร่งครัด แล้วก็ seal route ดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาเด็กนั่งรถโรงเรียนก็ต้องมีพื้นที่แบบระบายอ่ะไม่ให้มันนั่งแออัดกันอ่ะ แล้วก็ school pass คำว่า school pass คือบัตรผ่านสำหรับคนที่จะเข้ามาอยู่ในสถานศึกษา นี่คือกระบวนการนะคะทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า 7 มาตรการเข้มงวด ถ้าโจทย์น่าจะออกก็อาจจะเป็นพวก small bubble เป็นอะไร หรือ school pass คืออะไร อันนี้น่าสนใจ อันนี้ในความเห็นส่วนตัวของครูนะ ครูมองว่ามันน่าสนใจ อ้าวดีมากทุกคนพิมพ์ 6 หลัก 6 เสริม 7 เข้ม 6 หลัก 6 เสริม 7 เข้ม 6 หลัก 6 เสริม 7 เข้ม เราเข้มกันตั้งแต่ข้อแรกเลย ถ้าวันนี้นะคะ เราเข้าใจและเราแม่นเนื้อหาตรงนี้มันจะไม่พลาด น้องจะไม่พลาด แต่ถ้าเกิดว่าน้องไม่แม่น น้องไม่เข้มในเนื้อหาตรงนี้ ก็อาจจะหลุดเนื้อหาเล็กๆน้อยๆไป ต่อไปค่ะ ข้อ2 ข้อ2แล้วค่ะ ข้อ 2 วัคซีนที่ฉีดที่ไทยมีกี่ชนิดอะไรบ้าง วัคซีนที่ฉีดในไทยนะปัจจุบันนี้มีกี่ชนิดอะไรบ้าง มีอะไร เริ่มก่อน วัคซีนที่เข้ามาเนาะตัวแรกๆเลยก็คือมีอะไร ซีโนแวคใช่ไหม ซีโนแวค แล้วก็ต่อมาซีโนฟาร์ม แล้วก็มีอะไรอีกแอสตราใช่ไหมคะแอสตรา เซเนกา แล้วก็มีไฟเซอร์ แล้วก็โมเดอร์นา ถูกไหมคะ มีทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ 5 ตัวเนาะ แต่วัคซีนที่เป็นเชื้อตายเนี่ยคือตัวที่ครูไฮไลท์คือซีโนแวคกับซีโนฟาร์มนะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยถ้าเขาจะ boost เข็ม 3 มาก็จะนิยมใช้เจ้าตัวนี้ไฟเซอร์นะคะ ส่วนโมเดอร์นาเนี่ยคือเข้ามาจากทางโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งฤทธิ์ค่อนข้างแรงอยู่ฤทธิ์ค่อนข้างแรงอยู่นะคะ sandbox แปลว่าอะไร ที่มีคนถามว่าภูเก็ต sandbox ภูเก็ต sandbox นี่คืออะไร ภูเก็ต sandbox คืออะไรคะทุกคน ภูเก็ต sandbox คืออะไร ใครพอตอบได้บ้าง ภูเก็ต sandbox คือ กระบะทรายที่เป็นพื้นที่ทดลอง เฮ้ย อย่าไปตอบปราสาททรายนะ sandbox ไม่ใช่ปราสาททราย อย่าไปเชื่อ ถ้าใครพูดอย่างนั้นนะ sandbox แปลว่า กระบะทราย หรือ พื้นที่ทดลอง คือให้เปรียบเทียบแบบนี้ เหมือนกับสมัยก่อนอะเวลาที่เราจะเล่นเกมพวกเล่นเขื่อนอะสมมติว่าเราจะเล่นรถตักดินเล่นเขื่อน เราต้องการทดลองอะไรบางอย่าง เราก็จะทดลองในพื้นที่ที่จำกัดแคบและเล็ก เขาก็จะใช้กระบะทรายเป็นตัวทดสอบทดลอง ซึ่งถ้ามันเสียหายมันก็จะเสียหายในบริเวณพื้นที่ทดลอง มันจะไม่ไปเสียหายในบริเวณพื้นที่นอกเหนือจากการควบคุม เก็ตไหม เพราะฉะนั้นนะคำว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แปลว่าเป็นพื้นที่ทดลองนะ ยังไม่ชัวร์นะว่าไอ้นโยบายเนี้ยมันจะ work หรือไม่ work นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยเป็นพื้นที่ทดลองนะคะ ไปต่อค่ะ นโยบายกระทรวงศึกษาธิการของตรีนุชเทียนทองอะที่บอกว่า trust เนี่ยแปลว่าอะไร คือความไว้วางใจนะคะ ความไว้วางใจเนี่ยมันย่อมาจากอะไร ความไว้วางใจ trust เนี่ยที่ตัวแรกนะคะก็คือ เท่ากับ transparency R ย่อมาจาก responsibility คือรับผิดชอบ ส่วน U ย่อมาจาก unity คือ เป็นอันหนึ่งอันเดียวนะคะ แล้วก็ S ย่อมาจาก student centricity นะคะ student cent คือผู้เรียนอะ เหมือนกับเป็นเป้าหมายของการพัฒนาเนาะ แล้วก็ T คือ technology เนี่ยคือ 5 คำนี้เขาเรียกว่า trust นะคะ 5 คำนี้คือเรียกว่า trust เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจ 5 คำนี้เราจะ เข้าใจนโยบายของคุณตรีนุชเทียนทอง สาเหตุที่เขาจะต้องแบบว่าเอา trust มาเนี่ย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของกระทรวงศึกษาธิการที่เขาเน้นเรื่องของความโปร่งใสแล้วก็ความรับผิดชอบต่อองค์กรประชาชนหรือประเทศชาตินะคะ ซึ่งหมายความว่า ทำให้ประชาชนเนี่ยเขามั่นอกมั่นใจในกระทรวงศึกษาธิการมากขึ้นนั่นเอง โอเคปะ อย่าลืมไปดู 12 นโยบายจากการศึกษาของกระทรวงนะ แล้วก็ 7 Quick Win เนาะ 7 Quick Win อันนี้ครูขอผ่านแล้วกัน เพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะนะคะ โอเคไหม นะ ใครโอเค พิมพ์โอเคนะ trust ไปต่อนะคะ trust คือพิมพ์ทีละตัวเลย T ก็อาจจะดูคำนี้ก็ได้ อาจจะเป็นท่องประมาณว่า ใสชอบ 1 เรียนแล้วก็ยีนะคะ ใสชอบ1เรียนแล้วก็ยีก็ได้อย่างนี้ก็ได้จะเป็นอย่างไงก็ได้นะคะอ่ะ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบัน คือใคร ปลัดกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบันคือใคร คือคุณสุพัฒน์ จำปาทอง เป็นปลัดกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบันค่ะเก่งมาก คุณสุพัฒน์จำปาทองนะคะก็อาจจะออกได้บ้างเนาะต่อไปค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบันคือใครเวลาตอบพิมพ์เลขข้อและตามด้วยคำตอบ พิมพ์เลขข้อและตามด้วยคำตอบโอเคไหมอ่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบันคือ คุณตรีนุช นางสาวตรีนุชเทียนทอง แล้วเลขาธิการกพฐ.คนปัจจุบันคือใคร เอาอาจจะออกได้บ้างนะ ท่านอัมพร นามสกุลของท่านคือ พินาสา ไม่แน่ใจเอาอาจจะออกก็ได้นะ ใครพิสานะไม่ใช่พินาสา โอ้ยถ้าเกิดอ่านได้นี่ก็น่าจะคุ้นแล้วล่ะนะเพราะว่าเวลาที่ออกข่าวว่าเลื่อนสอบเลื่อนสอบเนี่ยท่านนี้ทั้งนั้นเลยถ้าเกิดคุณอ่านแล้วคุณสังเกตอะละเอียดละเอียดคุณจะเจอบ่อยเนาะอ่ะโอเคไปต่อ ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกมีจังหวัดไหนบ้างเก่งว่า ชนฉะระอุ้ยฉันชอบเธอมาก ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง เนี่ยมันอาจจะออกก็ได้นะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยท้องถิ่นข้อนี้ก็ออกใช่ปะ มีคนบอกว่าติวกับครูแอมมี่แม่นตรงกันไปหมดเนาะอ่ะไปต่อ ข้อ 9 IoT แปลว่าอะไร IoT แปลว่าอะไรคำนี้ต้องคุ้นได้แล้วนะ เพราะว่ามันใช้บ่อยมันใช้บ่อย IoT ย่อมาจากอะไร เอา ชนชาระพิมพ์ไปแล้วใช่ชนชาระชนชาระลองชนชาระ <laughs> พอดูอ่ะแล้วถามว่าระเบียงเศรษฐกิจของภาคเหนือ มีอะไรบ้างอะ ก็เชียงใหม่เชียงรายถูกไหมระเบียงเศรษฐกิจภาคเหนือ แต่ถ้าเกิดระเบียงเชียงใหม่เชียงรายตากเนาะแต่ถ้าเกิดระเบียงเศรษฐกิจที่ไปทางฝั่งลาวอะคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีหนองคายนครพนมมุกดาหาร โดยมี โคราชอะเหมือนเป็นฮับ ถามว่าระเบียงเศรษฐกิจมืออะไรก็คือมีไว้เพื่อรองรับการขนส่งการพัฒนาของประเทศไทยนั่นเองพวกเศรษฐกิจอ่ะมันจะเป็นงานแบบฝั่งเศรษฐกิจอะเธอ เศรษฐกิจมากเลยนะคะ ไปต่อ ข้อ 9 ตอบอะไร IoT เฮ้ย ตอบกันไม่ได้เลยเหรอ IoT ย่อมาจากอะไรเร็ว Internet of Things Internet of Things เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้มาสักพักแล้ว Internet of Things คือมันเหมือนกับว่าเป็นบ้านอัจฉริยะ สมมติว่าเราเดินเข้าไปในบ้าน แล้วพูดบอกว่าเปิดไฟ แม่งก็เปิดไฟเลย เก็ตปะ แบบสั่งอาหารมันก็จะทำให้เลย หรือแบบดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย หรือใช้เทคโนโลยีอ่ะ อย่าง มันจะมีเนาะเครื่องฟอกอากาศที่สามารถสั่งการผ่านมือถือได้ที่เป็นระบบอินเทอร์เน็ต กล้องวงจรปิดของบ้านไว้ดูแลลูกๆค่ะ ใช้ผ่านมือถือได้ สั่งการมือถือให้แอร์มันเปิดรอเราไว้ สั่งการมือถือให้ไอหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมันดูดฝุ่นในบ้านรอเรา เขาเรียกว่า Internet of Things ซึ่งอนาคตเนี่ยโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทกับพวกเราทุกคนทำให้พวกชีวิตของพวกเรามันสบายขึ้นง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ คือความหมายว่า Internet of Things คือทุกๆอย่างมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตหมด ไม่แน่นะต่อไปบิลบอร์ดมันก็อาจจะเป็นรูปอินเทอร์เน็ตมีภาพคนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างนี้ ad ที่เราเห็นก็จะเห็นขึ้นในบิลบอร์ดได้ด้วยอะไรเงี้ยคืออนาคตเขาอาจจะมองว่าเป็นอย่างนั้น หรือรถยนต์อัจฉริยะที่แบบมีการรู้การจราจรเชื่อมกับ Google Map อะไรอย่างเงี้ยมันฉลาดอ่ะ เนาะอ่ะทุกคนพิมพ์ Internet of Things Internet of Things นะคะ IoT เนาะอ่ะไปต่อ Metaverse ข้อ 11 แปลว่า Metaverse แปลว่า Metaverse พิมพ์ มีคำศัพท์ของราชบัณฑิตยสถานออกมาแล้วด้วย แล้วก็ค่อนข้างใหม่ ค่อนข้างใหม่มากพยายามเนาะ Metaverse แปลว่าจักรวาล นฤมิต หรือ Metaverse นะคะจักรวาลนฤมิตหรือ Metaverse นะคะซึ่งเขาเพิ่งออกบัญญัติศัพท์คำนี้ ซึ่งไม่ได้แปลว่าบริษัท Facebook นะ มันแปลว่าแบบ คำกลางๆดีกว่า ที่ เหมือนเราพูดถึงอินเทอร์เน็ตอะแต่ Metaverse มันเหมือนกับเป็นโลก อีกอันหนึ่งที่เป็นโลกคู่ขนานกับโลกปัจจุบันนี้ แล้วมนุษย์ก็จะเข้าไปอยู่ในโลกนั้นอะไรเงี้ย สามารถแบบเจอหน้ากันจับต้องได้ คือไม่แน่อนาคตเราต่อไปเราติวอะเราอาจจะเป็นติวแบบ สัมมนาแบบ Metaverse อะไรเงี้ย เราก็แบบเข้ามาในโลกแล้วเราก็เจอครูจับต้องตบบ่าครูเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยแบบอาจจะคุยกันแบบนั้นได้เลยนะ อ่ะโคกหนองนามีอะไรบ้าง โคกหนองนามีอะไรบ้าง โคกหนองนามีอะไรบ้าง ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ กรุณาแชร์ คือบางคนบอกว่าเพิ่งเข้าไลฟ์นี้เป็นครั้งแรกนะคะ กรุณาแชร์ไปยัง เฟซส่วนตัวหรือเฟซกลุ่มปิดก็ได้ แล้วกรุณาแชร์แคปหน้าจอมาแจ้งครูทีนะคะ ที่ Line @SmartPass เพื่อรับชีตติว 100 ข้อนี้นะคะ โคกมันคือพื้นที่สูง หนองคือน้ำ นาก็คือนา สูงน้ำนา 30 30 30 30 30 แล้วก็ นางที่อยู่เนี่ยมีแค่ 10 นะคะ เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วมันจะมีเขาเรียกว่าป่าสามประโยชน์4อยู่ในโคกนะคะ เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่นะคะ คลองไส้ไก่ เขาเรียกว่าโคกหนองนา นะคะ โคกหนองนา กรุณาไปดูดีๆนะคะ โคกหนองนา มีสูงน้ำนา สูงน้ำนา 30 30 30 10 โคกหนองนา มีข้อดี คือทำให้เกษตรกรเนี่ยมีพื้นที่กักเก็บน้ำ เพราะว่าบางทีพอเจอปัญหาน้ำหน้าแล้งก็จะไม่มีน้ำเลยนะคะ 30 30 30 10 คลองไส้ไก่ โคกหนองนา คือสูงน้ำนา โอเค ไปต่อนะ ไปต่อนะโอเค ไปต่อ ขณะนี้ประเทศใดมียอดผู้ติดเชื้อโควิดมากที่สุดในโลก ในโลก ในโลก ตอบประเทศอะไร 12 ตอบอะไรแล้ว 12 ตอบอะไร ทุกคน 12 ตอบอะไร อเมริกา เพราะว่าอเมริกาเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ ประชากรเยอะ แล้วก็ติดเยอะมากสุดเลยนะคะ ต่อค่ะ SDGs หมายถึงอะไร SDGs หมายถึงอะไร ตอบ มีคนตอบแล้ว เป้าหมายการพัฒนาที่ ทำไมคะทุกคน ยั่งยืน ท่องง่ายๆแก SDGs คือ Global Goal Global Goals คือเป้าหมายของโลกนี้ มีทั้งหมด 17 ข้อ แต่ในด้านการศึกษาจะอยู่ในข้อที่ 4 โอเคปะ เป้าหมายเขาพิมพ์เลย SDGs คือ Global Goals เป็นเป้าหมายการพัฒนาโลกร่วมกัน โดยเป็นมติร่วมกันของสหประชาชาติ ของประเทศที่ขึ้นกับสหประชาชาติ เขามีมติร่วมกันว่าจะมีเป้าหมายในการพัฒนาโลกขับเคลื่อนโลกไปด้วยกันนะ มันเหมือนกับเป็นโรดแมพเป็นเหมือนยุทธศาสตร์โลกระดับโลกเลยเขาเรียก SDGs ซึ่งมีทั้งหมด 17 ข้อ แต่ว่าในด้านการศึกษาเนี่ย มันจะมีอยู่ในข้อที่ 4 นะคะ การศึกษาที่มีคุณภาพ ก็ เป็นของ UN เนาะ SDGs เนี่ย มันจะเป็นของ UN ปี 2030 เป้าหมายในปี 2030 นะคะ อ่ะพิมพ์ทุกคนพิมพ์ Global Goal 17 ข้อ Global Goal 17 ข้อ พิมพ์เลยแม่ พิมพ์เลยแม่ Global Goal 17 ข้อ Global Goal 17 ข้อนะคะ ไปต่อนะ ไปต่อ ปัจจุบันค่ะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบไหน แล้วมีผู้สูงอายุเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของประชากรในประเทศ ข้อสอบนี้เคยออกแล้วที่อาชีวะ ครูบอกแล้วนะว่าละเอียด เขาบอกว่าในปี 2564 เนี่ย สังคมสูงอายุในบ้านเราอ่ะเขาเรียกว่าสังคมสูงอายุอย่างอะไร สังคม สูงอายุอย่าง อะไร อ้าว ตอบเร็ว อย่างสมบูรณ์ ถ้าใครไม่ได้ตามข่าว ข้อมูลพวกนี้คุณอาจจะไม่รู้นะ แนะนำว่าคืนนี้ห้ามออกห้ามพลาด อย่าคิดว่าจะไปอ่านเองแล้วมันจะครอบคลุมอะเอางี้ดีกว่าครูกล้ายืนยันว่าไอ้ที่ติวคืนนี้มันครอบคลุม อย่างสมบูรณ์ แค่สมบูรณ์นะ ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 64น่ะ คือร้อยละกี่เท่าไหร่ 20 ค่ะ ร้อยละ 20 ของประชากรในประเทศก็เรียกว่าสมบูรณ์แล้ว ถ้าใครเคยอ่าน Mind Map ครูแอมมี่จะจำได้ใช่ไหม ถ้าร้อยละ 28 ร้อยละ 28 จะเรียกว่าสังคมสูงอายุระดับสุดยอด ซึ่งเราจะถึงในปี 2578 แต่ขณะนี้ปัจจุบันนี้ยังเป็น สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์อยู่ เขาเรียกว่าสมบูรณ์พูนสุขยังไม่สุดยอดสมบูรณ์นะคะ ซึ่งก็คาดว่าประเทศไทยจะเป็นหนึ่งใน 23 ประเทศแรกของโลกที่ประชากรเข้าสู่แบบ สูงอายุเยอะอะแล้วก็ประชากรมีอัตราการเกิดน้อยลงเรื่อยๆ ขณะนี้รู้สึกว่าเด็กไทยอะที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ละปีเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 500,000 คนต่อปี ซึ่ง อยู่ในภาวะที่น้อยน้อยมาก เพราะว่าคนไทยแต่งงานช้าลง แล้วก็ผู้หญิงก็มีหรือผู้ชายก็มีแนวโน้มที่จะเป็นโสดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยนะ โอเค ไปต่อ Smart City คือเมืองที่มีลักษณะแบบไหน มันจะเป็นการ smart ทั้ง 7 ด้านนะคะ Smart City คือมันแปลว่าอะไร เมือง อัจฉริยะ 7 ด้าน เมืองอัจฉริยะ 7 ด้านก็จะแบ่งเป็นตั้งแต่ สิ่งแวดล้อมนะคะ environment อัจฉริยะ mobility นะคะอัจฉริยะ governance living people economy energy ทั้ง 7 ด้านเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของการอัจฉริยะ smart city นะคะ ถามว่า smart city เนี่ยมันมี smart city index ด้วยก็คือตัววัดมาตรฐานของเมืองอัจฉริยะ ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยก็ยังตามหลัง มาเลหรือสิงคโปร์อยู่ เพราะว่าเมืองหลวงเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นเมืองอัจฉริยะมากนะคะ โอเคไปต่อ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีหลักการอย่างไร ครูท่องอย่างนี้ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน พอผลกัน พอผลกัน เอาพิมพ์ พอผลกัน พิมพ์ พอผลกัน สามห่วงสองเงื่อนไข ถามว่าสามห่วงอ่ะมันคืออะไร ก็คือพอผลกันใช่ไหมล่ะแม่ โอเค เงื่อนไขคือสองเงื่อนไขคือความรู้คู่คุณธรรม สุดยอดครับครู ขอบคุณค่ะ น้องคนนี้นี่มาติวตลอดเลยนะคะอ๋อพอผลกันดีมากดีมาก อ่ะ ดีดีดี ไปต่อค่ะ พอผลกัน ข้อ 17 เย้ ต่อไปนี้จะเร็วแล้ว